เฮ้ย
แกจะพาฉันไปไหนเนี่ย
ไม่ต้องถามมากยังไงวันนี้แกก็ต้องตายบอก ไป เฮ้ย
ฉันว่ามันคงสะกดรอยตามพวกเธอตั้งแต่ออกมาจากบ้าน มุกรออยู่นี่นะเดี๋ยวฉันมา
โอ๊ยฉันไปด้วยสิ
เยอะนักเฮ้ยทีเนี้ยซัดให้น็อกเลย เฮ้ย
ดวงใจเธอเป็นอะไรไหม
ฉันไม่เป็นไรแล้วนายเป็นอะไรไหม
ฉันไม่เป็นไรฉันโอเค
ดวง ดวงเธอเป็นอะไรหรือเปล่าฉันเป็นห่วงมากเลย
ฉันไม่เป็นไร
ผมขอโทษนะครับ ที่หายตัวไปหลายวัน จนทำให้ดวงใจเกือบได้รับอันตราย
ไม่เป็นไรหรอกทั้งเธอและยายดวงกลับมาอย่างปลอดภัยฉันก็ดีใจมากแล้ว
แล้วนี่นายหายไปไหนมาตั้งหลายวันอะ
ฉันถูกลอบทำร้าย
แล้วนี่นายบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าอะ
ตอนนี้ฉันหายดีเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
การที่มันส่งคนไปทำร้ายเธอและดวงใจในเวลาไล่ๆกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ ทิว พอจะสืบอะไรได้บ้างไหม
ผมกำลังแกะรอยคนที่ทำร้ายสิงโตกับดวงใจ ถ้าจับพวกมันคนใดคนหนึ่งได้ผมคิดว่า เราก็คงสืบหาตัวการได้ไม่ยากครับ
อืมถ้างั้นฉันฝากด้วยนะ
ครับคุณปู่
BUGABOOINTER